เช่นคดีทุจริตจำนำข้าวที่ผู้กระทำความผิดถูกตัดสินจำคุกตั้งแต่36 ปี 40 ปี 48 ปี 50 ปีก็มีปรากฏว่าได้รับการลดโทษ ต่างๆเนี่ยเหลือแค่ติดคุกไม่กี่ปีบางรายก็กำลังจะออกมาแล้ว คำถามของสังคมในขณะนี้คือบ้านเมืองนี้ใจดีเกินไปหรือไม่เรามีมาตรการลดโทษพักโทษ ตามระเบียบของราชทัณฑ์เนี่ยมากเกินไปหรือเปล่าแล้วเรากำลังจะมีการจำคุกนอกเรือนจำอีกประเทศนี้เราจะอยู่กันอย่างนี้หรือคนเริ่มไม่กลัวคุกตารางไม่กลัวการลงโทษอะไรอีกแล้ว ถวิล เปลี่ยนศรีครับ ขออนุญาตหารือท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงยุติธรรมในเรื่อง ของกระบวนการยุติธรรมของไทยนะฮะ กระบวนการยุติธรรมที่ดีนั้น ทางหนึ่ง ดังที่ทราบกันนะครับว่าทางหนึ่งจะต้องปกป้อง คุ้มครองคนดีและผู้ถูกกระทำ ส่วนในอีกทางหนึ่งนั้นจะต้องทำให้คนไม่ดีคนที่กระทำความผิดนั้นเกรงกลัวต่อการลงโทษ และไม่กล้ากระทำความผิดอีกนี่เป็นหลักการของกระบวนการยุติธรรมที่ดีแต่สังคมไทยในวันนี้การบังคับโทษให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาล ในทางการประหาร ที่ย่อหย่อนแล้วก็ไม่เกิดขึ้นจริงในทางปฏิบัตินั้นเนี่ย ผมคิดว่าอาจและกำลังทำให้คนในสังคมไม่เกรงกลัวกฎหมายการลงโทษจนขาดความยับยั้งชั่งใจ ในการกระทำความผิด แล้วก็เป็นอันตรายต่อสังคมมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆสำหรับโทษประหารชีวิตนั้นประเทศไทยเรายังคงมีโทษประหารชีวิตอยู่ทั้งที่ปรากฏอยู่ในกฎหมายและที่ปรากฏอยู่ในคำพิพากษาของศาลถึงที่สุดแต่ทั้งที่โทษเหล่านี้ ได้มีอยู่ในกฎหมายมีอยู่ในคำพิพากษาของศาลแต่การปฏิบัติให้เป็นจริงนั้นเนี่ย ไม่ปรากฏ ตลอดมาการประหารชีวิตครั้งล่าสุดของไทยเกิดขึ้นเมื่อปี 2561 ซึ่งห่างจากการลงโทษประหารชีวิตครั้งก่อนถึง 9 ปี และหลังจากปี 2561 แล้วก็ไม่มีการประหารชีวิตอีกเลยทั้งที่ยังมีคำพิพากษาของศาลถึงที่สุดในเรื่องนี้อยู่ เช่นเดียวกับโทษจำคุกตลอดชีวิตครับก็ไม่เป็นจริงในทางปฏิบัตินั้นก็ได้รับการลดโทษจนเหลือติดคุกไม่กี่ปีบางคดีก็ติดคุกแค่ 6-7 ปีเท่านั้น กรณีฆาตกรต่อเนื่องที่โด่งดังรายหนึ่งนะครับ ได้รับการลดโทษมาเป็นระยะจนเหลือจำคุกแค่ 13 ปีพ้นโทษออกมาไปกระทำความผิดซ้ำอีกเป็นการฆ่าคนเป็นรายที่ 6นะฮะเช่นเดียวกับโทษอื่นๆนะครับที่รับการพักโทษอภัยโทษจนกระทั่ง เหลือจำคุกแค่ไม่กี่ปีอย่างเช่นคดี ทุจริตจำนำข้าวที่ผู้กระทำความผิดถูกตัดสินจำคุกตั้งแต่36 ปี 40 ปี 48 ปี 50 ปีก็มีปรากฏว่าได้รับการลดโทษ ต่างๆเนี่ยเหลือแค่ติดคุกไม่กี่ปีบางรายก็กำลังจะออกมาแล้ว คำถามของสังคมในขณะนี้คือบ้านเมืองนี้ใจดีเกินไปหรือไม่เรามีมาตรการลดโทษพักโทษ ตามระเบียบของราชทัณฑ์เนี่ยมากเกินไปหรือเปล่าแล้วเรากำลังจะมีการจำคุกนอกเรือนจำอีกกลายเป็นว่ารับโทษมากี่ปีก็ตามแต่ว่าจะมาสิ้นผลในมาตรการต่างของกระทรวง ราชทัณฑ์ ประเทศนี้เราจะอยู่กันอย่างนี้หรือคนเริ่มไม่กลัวคุกตารางไม่กลัวการลงโทษอะไรอีกแล้ว ทุกขั้นตอนกว่าจะเอาคนผิดมาลงโทษนั้นได้นั้นต้องผ่านกระบวนการยุติธรรมที่ยากเย็นแล้วก็มีขั้นตอนต่างๆมากมายแต่ว่าเมื่อได้รับโทษแล้วก็มีมาตรการที่มาผ่อนปลน ต่างๆพวกนี้จนกระทั่งไม่ได้รับโทษจริง มาตรการที่เป็นสากลที่ใช้ได้ในเรื่องเหล่านี้เมื่อนำมาใช้ประเทศไทยก็อาจจะ สิ้นผลไปเพราะว่าเกิดการฉ้อฉลต่างๆที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ทบทวนเรื่องเหล่านี้ให้ดีให้รอบคอบทั้งกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะในชั้นการบังคับโทษให้เป็นไปตามกฎหมายในชั้นของกรมราชทัณฑ์นั้นเป็นจุดอ่อนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุด นะครับว่าไม่ว่าจะรับโทษมากี่ปีก็จะถูกตัดทอนลงไปทั้งหมด ไม่ใช่เห็นที่อื่นทำได้แก้ปัญหาได้แล้วก็มาทำกลายเป็น ว่า แก้ปัญหาที่หนึ่งไปเกิดปัญหาอีกที่หนึ่ง ไม่สิ้นสุดเป็นงูกินหางนะครับระบายนักโทษออกจากคุกได้ ก็มีนักโทษเข้าคุกไปอีกกลายเป็นว่านอกคุกในคุกก็นักโทษล้น นอกคุกก็มีนักโทษเต็มไปหมดลายล้อมรอบตัวเราครับขออนุญาตหารือท่านประธานไปถึงกระทรวงยุติธรรมให้แก้ไขปัญหาเหล่านี้ครับ